สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง mid lane กันฮะเกมนี้เป็น Azir mid lane เจอกับโซอี้ที่ mid lane ฮะ Azir ฮะเจอกับโซอี้คู่นี้ชนกันได้สามารถเล่น ดุดันก็ได้ หรือสามารถจะยืนฟาร์มก็ได้แต่ส่วนใหญ่โซอี้จะเป็นฝ่ายชวนทะเลาะฮะ Azir ก็ต้องใช้ skill play หลบๆแล้ว dodge เอาฮะเกมนี้โซอี้เอาเป็น ignite มาฮะพอนั้น Azir อาจจะต้องระวังฮะเวลหนึ่งโซอี้ก็เอาหนักนะ เวลหนึ่งเนี่ยโซอี้ trade ได้เพราะว่า skill passive เขาเนี่ยค่อนข้างแรง สามารถ trade ได้รัวๆเลยฮะแล้วเป็น ignite ด้วยนะ top lane นะเป็นเคซันเต้เจอกับแคสโซเปียฮะว้าวแคสโซเปีย top lane นะ AP ค่อนข้างเยอะนะทีมฝั่งสีแดงเนี่ยมีออโซอยู่ที่เลนล่างด้วยฮะ คู่ล่างฮะเป็นนอติรุสลูเซียนเจอกับออเรนโซแพนิออนฮะว้าวต้นเกมก็ โดนอยู่แล้วแหละยังไงก็ต้องโดนดันเนาะเพราะว่าเป็นออโซด้วย น่าจะต้องรอมีเลเวลสักหน่อยฮะ jungle เป็นเซตเจอกับนิดาหลีฮะนิดาหลีนี่บุกป่าฝ่าดงเข้าไปแล้วนะไม่แน่ใจว่ารู้ข่าวหรือเปล่าว่า เซตอยู่ไหน เข้ามาขโมยหลุม golem เขาอะ ช่วงต้นฮะก็เป็นฝ่ายโซเอที่ได้ดันเลนก่อนนะส่วนในป่ามันจะมีประเด็นกันฮะนิดาหลีเจอเซตเงาโผล่มาโชว์เดสายแล้วเลเวล2อะเซตแฟดมาอีสายเลย นิดาหลีต้องวิ่งหาพี่เคก่อนนะพี่เคด้วยต้องเดินมาค้ำให้เพื่อนก่อนนะ โซอี้ก็ขึ้นมาเหมือนกันแล้วพี่เคด้วยตันใจเข้าไปคุกวงในใส่แคสโซเปียฮะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมาถึง3นะพี่เอาไปหรือเปล่า ฮีโร่เพิ่มขึ้นมาแล้วแฟดหลบ skill ของเคซันเต้ได้อะว้าว เปรี้ยวจะจัดเลยนะฮะเมื่อกี้นี้เห็นเขามากันถึง3นะแต่พี่เคไม่สนใจอะไปกันต่อนะแตกฮะ ส่วนตรงนี้เซตเงาอะหลังจากไล่นิดาหลีกลับบ้านไปก็เดินมาขโมย blue buff ต่อแต่นิดาหลีเดินมาเช่นกันนะเลเวล2ต่อเลเวล4อะ blue อันนี้จะเป็นของใครแล้วเป็นเซตเงาที่ลัดไปไม่ได้อะ ไม่น่ารอดนะไม่มีแฟลชไม่มี skill W ฮะโดน red buff ไล่ตีใส่ auto แล้วตรงนี้ก็เหมือนจะมีประเด็นกันนะดูกันหน่อยพี่เซนน่าจะตายแล้ว โอ้ตันใจแฟลชหลบ หลับของโซอี้ฮะแล้วไล่ auto ใส่รัวๆโซอี้มี flash drop แล้วเก็บแฟลชวิ่งออกไปได้ฮะ ตันใจดีฮะตันใจแฟลชหลบหลับของโซอี้เลยฮะแล้วโซอี้ไม่มี teleport ด้วยฮะ wave อันนี้อาจจะ เสียนะ Azir ตันใจที่จะกลับบ้านนะเพราะว่า free lane อ้าวไม่ได้ตันใจกลับอะแพนอลนะเห็นว่าโซอี้นี่ดันเลนไม่น่าไหวฮะก็เดินมาช่วยโซอี้ดัน wave นะเล่นดีอันนี้เล่นดี แหมน่าเสียดายเซตเงานะโอ้โหละลาน wave ใต้ป้อมอย่างนี้ฮะ <laughs> เอาไงดีอะทีนี้ละลานอย่างนี้เนี่ย อย่าให้มีครั้งที่2นะนี่ ต้องเซียนๆนะลาด wave ใต้ป้อมเนี่ยสำคัญมากเลยสำหรับ mid lane เพราะ wave มันดันมาบ่อยอะ แล้วแทงคิวแบบเมื่อกี้นี้ก็พอเลิกคุยอะแพนอลนะเห็นว่า Azir ไม่มีแฟลชเดินเข้ากลางเลยอะกด skill stun ใส่ไป Azir เป็น rune เขียวฮะแล้วไม่มี mana ในการเอาตัวรอดแล้วต้องมอบอะ เยหลีมาด้อมด้อมมองมองอยู่ฝั่งเลนล่างแล้วนอติลุสตัดสินใจจะเข้าไปได้เหรอเฮกแฟดไปฮุกไม่โดนฮะดีแล้วฮะที่ไม่โดนฮะ <laughs> โดนนี่แตกแน่นอน เขามากันเยอะไงแล้วเขายังเลือดเต็มอยู่เลยปาหลับดักหน้าไปฮะรูเซียนต้องดอสหนีหลบก่อนนะ ตัวนี้พยายามเล่นพยายามทำนะเขาดัน wave เสร็จเขาก็ลองเล่นลองทำแล้วเลนล่างมันจะมีประเด็นกันหรือเปล่าพี่นอตตัดสินใจเข้าไปคุกวงในใส่ฮะมีเซตเงากำลังมาออโซบินแล้วพ่นใส่ลูเซียนรัวๆฮะนอติรุต้องเข้าไปกระตุกก่อนนะเซตเงามาปิดงานไปได้อะ โอ้โห ผมรู้สึกว่าวอร์ดไม่มีผลต่อทีมฝั่งสีฟ้าเลยนะ หลายๆครั้งนี่เขารู้ข่าวหมดแล้วนะ แต่ <laughs> เขาแบบไม่สนนะไปกันต่อกลับมาที่ mid lane นะแต่ผมรู้สึกผมชอบ Azir แก๊มากกว่านะรู้สึกว่ามันเล่น chill ดิเล่นง่ายเล่นสบายดีอะโซอี้อะปาหลับใส่ไปแล้วโดน Azir ไปเต็ม Azir ตัดใจเข้าไปคุกวงในใส่แล้วเพราะว่ามีนอตมาซ้อนนะฮุกไปไม่โดนเบอร์ โอ้ เดี๋ยวสร้างกันจะจัดอะ ตัดใจดีแล้วตัดใจเข้าไปเลยตอนในจังหวะที่ตัวเองโดนหลับอะแล้วผลักหานอตแต่ว่านอตฮุกไปไม่โดนนะน่าเสียดายโซอี้วิ่งเร็วเกินไปฮะ เริ่มจะดัน wave สวนคืนได้บ้างแล้วฮะสำหรับ Azir นะได้ item ตีไวมาเป็นที่เรียบร้อยเลนล่างเหมือนจะมีการ 2-2 อะนะลูเซียนยิงใส่ไปแล้วเซตเงามาซ้อนอีกแล้วฮะทุกการบวกจะมีป่ามานอตตันชายแฟดเข้าไป auto ใส่อู้พี่น็อต เอาเรื่องนะจังหวะนี้ เซตเงาไม่ตายนะเสียดายนะเมื่อกี้นี้ไม่โดน skill W ของลูเซียนใช่ไหมจังหวะยิงไป เขาตัดสินใจแฟดเข้าไป auto ใส่ออเรียนโซเลยฮะ แล้วสวยงามจัดๆเลยอันนี้เล่นดี ต้องยอมรับ ส่วน top lane ฮะ เลเวล8ต่อเลเวล8พี่เคซันเต้คุกวงในใส่แคสซูเปียตันใจกด ulti ใส่เคซันเต้แล้วเดินออกจากกำแพงฮะเดี๋ยวจะโดนผลักตันใจดีมากๆฮะ นอติรุสขึ้นมาเซตขึ้นมาฮะเหมือนจะมีประเด็นกันที่วอยกราฟนะ Azir กับโซอี้ก็ trade กันเหมือนกันนะ Azir เข้าไปดิฟคิงใส่โซอี้ฮะขอดูหน่อยเมื่อกี้นี้ สนใจมาก อ๋อ teleport กลับเข้ามาโซอี้ปาหลับดักไว้ Azir โดนหลับโซอี้เข้ามาคุกวงในแล้วโอ้โห ว้าวปอมตีไปหนึ่งทีฮะ สวย อันนี้สวยมาก ตันใจดีจะจัดฮะ เป็นอะ <laughs> อะไรวะนะ หาค่าโซอี้ไม่ได้ครับเพราะนั้นวอยกราฟอันนี้อาจจะต้องเสียเพราะว่ามีนอติรุสขึ้นมาด้วยอะแพนนอลยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยวิ่งเล่นกับพี่ลูเซียนอยู่เลยหนังแขกกันอยู่เลยฮะ น่าได้นะ แหมโซอี้ครับพลาดโดน solo kill ในจังหวะ เล่น object ฮะแล้ว jungle เป็นเซตเงาด้วยฮะที่2 kill นะ คือถ้าบวก fight ตรงวอยกราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะ ชนะนะเพราะว่าเซตเกิดแล้วก็ กะเพราอะโซอี้ด้วยโซอี้ ignite อะแล้วได้ขึ้นไปที่ top lane นะแคสโซเปียไม่มี ulti นิ่งเลยฮะ คือแพนออนต้องเดินไปเล่นกับเพื่อนเพราะว่า bot lane เป็นออโซนึกว่ามันการที่จะฆ่าในเลนมันยากมากเลย แค่ เดินไปเล่นกับเพื่อนแล้วให้นอติรุสไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วปล่อยให้เล่นล่าง1-1กันฟาร์มไปเรื่อยๆ น่าจะดีกว่าการมาแบบพยายามแกล้งพยายามแซวลูเซียนอ่ะ เพราะว่าจริงๆฆ่าไม่ได้นะ ลูเซียนไม่พลาดจริงๆก็ฆ่าไม่ได้ X8 ข้ามไปมีเซตอู้ไม่ได้ข้ามไปฮะหาออโซฮะแต่ว่าเซตเงาโผล่มาแล้วแพทยอนตันใจสตาร์ใส่ลูเซียนลูเฟียสแฟตหลบก่อนฮะโอ้โหดูน็อตเล่น <laughs> เขายืนดักเงาของเซตฮะรอเขกบาลนะ โซอีก็มาที่ bot lane เช่นการปาหลับใส่นิดาหลีไปเต็มๆออโซกำลังบินมาช่วยฮะโอ้โหแรงจัดๆฮะ ไม่ได้ item หลักนะเนี่ย Azir เลเวล9อะเดินหน้าไถมาเลยฮะแล้วโอ้โห ว้าว Azir ต้นเกมฮะเกมนี้ <laughs> ปกติ Azir เป็นตัวกลางเกม late game นะเกมนี้เขาเล่นให้แบบเป็น Azir ต้นเกมได้อะ เขาเล่นกับเพื่อนเขากล้าเปิดกล้าทำฮะแล้วฝั่งสีแดงนี่ก็เหม็นสุดๆนะเกมนี้ ออโซ bot lane นะแม่เจ้า คือถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้ฮะแต่มันไม่ควรเล่นนะตัวมันทำอะไรไม่ค่อยได้อะ ยืน mid lane ยังลำบากเลย แพนนอนเขาเวล5มาประมาณแบบ 3-4 นาทีนะแคสซูเปแห่ไว้ไม่โดนนะ แผ่นคู่วงในต่อไป shutdown ลูเซียนไปสวยงาม เปล่า Azir ได้ชิ้นแรกมาเป็นที่เรียบร้อยฮะโซอี้ปา skill ใส่ไปแล้วดู Azir ฮะเข้าไปคุกวงในเลยครับไม่สนใจฮะ แรงแรงจัดๆส่วนตรงนี้ออโซอะไรวะเนี่ยไอ้มังกรคอมโบโด โอ้โหแพนยอนมาเติมเพิ่มมาเวล6ปุ๊บอยากแชร์ตีเลยฮะ เวล5มานานนะเวล6ต้องเอาหน่อย ให้ใส่ไปสวยงามโซอี้ปาหลับใส่ Azir แล้ววิ่งหนีฮะ ไม่มีอะไรอีกแล้วฮะเกมนี้ <laughs> ไม่มีอะไรอีกแล้ว 3-4 คลิปแล้วนะที่ผมอ่านแล้วแม่งไม่มีอะไรเลยเนี่ย น็อตไปยืนดักแพทยอนนะ เอกด E สวยฮะ คนใส่ไปนอติรุสกด ulti ใส่แพนนอลแพนนอลแฟตหลบก่อนเพราะว่ามีนิดาหลีมาเซตเงาโผล่ไป combo 3เงาในตำนานแล้วเหมือนจะทำสำเร็จอะแต่โดนนอติรุสดึงคอเสื้อไม่หยุดฮะออโซบิน อะไรฮะเนี่ยบินดีเซลป่ะเนี่ย <laughs> ลูเซียนไม่ตายด้วย หวานเจี๊ยบอะ เมื่อกี้นี้ full combo ใส่นะไม่ตายเหรอ <coughs> ว้าว เดินถอยออกจากทหารมาฮะให้โซอี้แบบ การตกอะแล้ว Azir ก็เข้าไปคู่วงในเลยอะ one shot เลยเมื่อกี้นี้ เขา diff ไกลมากเลยนะ Azir ถ่ายป้อมกลางแตกไปที่เรียบร้อยฮะ เดินมาที่ bot เลยนะออโซโดลูเซียนคัลลิงยัดใส่ไปต้องบินหนีออกจาก wave ไปก่อนนะแล้วแพนนิออนกระโดดมาทำบ้าอะไรวะเนี่ย การป้อมอะกันได้หรือเปล่า <laughs> ตายต่างหาก เก่งนะแคสโซเปีย top lane อะ แต่ว่านั่นแหละต้องระวังเรื่องของการโดน gank มันเป็นตัวเก่งจริงๆสู้กับ fighter ได้หลายตัวมากนะตัว top lane สู้ได้หมดเลย Azir โผล่มาดิฟคิงผลักหานอติรุสฮะโอ้โหเล่นกันดีจัดๆแล้วหันหลบ ulti ของแคสโซเปียแบบเซียนๆฮะ อ้าว เสียต้นเกมว่ะ เล่นได้นี่ถือว่าโคตรแจ๋วเลยนะ ในเลนก็แบบอย่างดุจังหวะเปิดจังหวะทำคือเขามี ulti เขา ทำตลอดอะนึกออกปะตั้งแต่แบบ ครั้งแรกตรงเนี้ยผลักหานอติรุสแบบเซียนจัดอะ มี ulti ปุ๊บลองเล่นเลยคือมันดีมากๆเลยนะ เพราะว่า ulti Azir มันแบบ มันก็เป็น ulti ที่แบบแทบการันตี kill แหละ ให้เพื่อนมาซ้อนอะไรเงี้ย นิดาลี face check มาแคสโซเปียวาง skill W ไปไม่โดนฮะนิดาลีสามารถกระโดดหนีออกไปได้ฮะแล้วไล่ฉกใส่รัวๆฮะค่อนข้างลึกนะฝั่งสีฟ้ากำลังลงมาฮะ ก็โอเคอยู่นะแคสโซเปียเกิดอยู่ item มีอยู่2ชิ้นแล้วมันจะโดนปิดล้อมาแคสโซเปียหันไปกด ulti ใส่พี่เคสเต้แล้วต้องแฟดหลบออกมาก่อนฮะนี่หลีปาหอกมาโดนแคสโซเปียไปเต็มๆมาลูเซียนยิงฟรีไม่หยุดอ่ะ เซตตันใจแฟดไป ulti ใส่นิดาลีแล้วค่านิดาลีมาได้แต่ว่าโดน ulti ของนอสนะทำให้เสียจังหวะในการพลิ้วอะ เบอร์ Azir ก็ 2-1 ที่ top lane ใช่ไหม แลกแพนออนไปได้ฮะ คือเกมนี้มัน challenge เกอะ Azir face check ไปฮะโดนแคสโซเปียวางเม็ดมาสายเดินหลบแล้วกด E หนีออกมาได้ฮะสวยงามจัดๆนะฮะ19นาที Azir ได้2ชิ้นมาเป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วทั้ง2ทีมก็เริ่มมาโซนป่าข้างล่างกันเพราะว่าธนาคารเกิดแล้วฝั่งสีแดงก็หาจังหวะดักหาจังหวะทำนะนอติรุส face check ไปกด ulti ใส่โซอี้ฮะ แล้วแฟดหลบลงมาข้างล่างสวยงามจัดธนาคารเกิดไปที่เรียบร้อยฮะโซอี้ อู้ Azir มัน diff อะไรวะนะ เขา diff ไกลมากเลยอะ แค่เขาอยู่ข้างล่างนะเว้ย diff มาถึงเนี่ยเอาเรื่องนะ พลิ้วอะพลิ้ว ปัดไม่โดนปัดไม่โดนนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะมันมีให้เห็นอยู่แล้วปัดไม่โดนปัดพลาดอะไรเงี้ย เป็นเรื่องปกติฮะ11 นาทีออโซบินมาไล่ถุยใส่เข้ามา 1-4 เป็นเงา1-1กันนิดาลีโดลูเซียนคัลลิงสไตล์แล้ว combo 3เงาในตำนานแต่ damage กระจอกมากๆอ่ะโอ้โห เปิดก่อนได้ปูดนะออเรนโซ เห็นลูเซียนเลือด low ๆอ่ะบินเข้ามาฮุกวงในใส่เขารอซ้อนกันอยู่อีก3คนเรียบร้อยครับพะโลเยนง อ้าว เกมนี้เนี่ยได้เห็น Azir เล่นแบบดุดันซึ่งหาดูได้ยากนะ Azir เล่นแบบว่า พร้อมบวกพร้อมสู้ตลอดอ่ะแล้วเขาใช้ ulti แบบดีมากๆเลย cooldown มาเล่น cooldown มาเล่นอันนี้ถือว่าแบบแจ๋วจัดๆเลย cooldown มาเรียกเพื่อนมาซ้อนอะไรอย่างเงี้ยได้ตลอดส่วนที่ฝั่งสีแดงเนี่ยคือ draft ปูดมากๆอะ draft AP แบบโคตรเยอะเลยอะ <laughs> คือแล้วมันเป็น AP ที่มันแบบ มันนอก meta ที่สุดแล้วอะ ไม่รู้จะนอก meta ไปไหนอะ <laughs> เนื้อบาคาโซเปียโซอี้ออโซอย่างเงี้ยแม่งคือแบบตัวแม่งหลุดจักรวาลไปแล้วอะ ก็เลยเรียบร้อยเลยอะ แตกพ่ายเจอรูเซียนยิงซะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ